คือลำลาสถานกร คือป่าแจ่มทินนกร พระจันทร์จรจากป่าลา แล้วไฟพายุม
โอ้ยเจ้าผู้พัวดอกอม ใช้สิทรงลาไป สกุณาศิลาพรหมู่พระมอนสิต้อใหม่ อินทว่าหอมกลุ่มดอกปทุมกะบานแบง แกงสิไลจากถวยกระบวยไม้ สิห่างสาร บริบูรณ์สุดาน ลำเลืองศิลาลง แม่อนงสาวสวยเมื่อยเบาะน้อยำฟอน
แสนอ่อนซ้อนยามสิไก่ไล่เวนสิเห็นกันบัดมือไหม ย่านหลายเด ย่านแต่ดวงดอกไม้สีเหลืองการล่นลง โอ้ยบัดนี้จบกระบวนครบถ้วน สมส่วนศิลาลงคอยมีความสุขคู่สุคนในฟังเลือง สุขสบายเบิดเกียงไทยเฮาน้องพี่ เสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรยังยินดี คันมีงานมาว่าจ้าง น้องใสบ้าน หงจะเลิน เอามา เตย
เอาลูกมาฟ้อนมาเตยทรงทายพี่น้อง อืม ฝากงานวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อวัดฉับพันรังสีบ้านโน่นฝายตำบลหนองโดนอำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิเฮาสิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้าพ่อกันอีกเด้ออยู่อำเภอจตุรัสเด้อพี่น้อง ห้อยกอดผู้ยอดรวยส่งท้ายเลยจากน้ำอ้อยเย็นสบาย โอ้
อาเตยบัดนี้ กบเท่ากบเท่า